ทำไมความรักดีๆถึงต้องมีไว้ทำร้ายกัน ปัญหาที่เราเคยเจอก็คือเรารักลูกมากเลย อยากให้ลูกทำตามในสิ่งที่เราบอกเราก็เลยสั่งสั่งสั่งแล้วก็บ่นบ่นบ่น ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างนะคะ โค้ชเต็มใจเองก็มีลูกค่ะ แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกสามนะคะ เราอะรักลูกมากนะ วางแผนอนาคตลูก โอ้ยลูกคนเนี้ยจะต้องเรียนจากโรงเรียนนี้นะ แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปต่อนู้นนั่นนี่คือมีแผนให้เรียบร้อยเลย ไม่ได้สนใจหรอกว่าเขาจะชอบเรียนหรือตั้งใจไหม โอ้พอลูกผู้ชายเลี้ยงเองไม่ค่อยได้เรื่องค่ะทุกคน เพราะอะไร เฮ้ยเหมือนไม้แก่ดัดไม่ได้แล้ว เพราะเราต้องดัดมาแต่ไม้อ่อนตอนเด็กเราตามใจค่ะ สุดท้ายเอาไม่อยู่ทำไงฮะ ส่งไปโรงเรียนประจำดีกว่าช่วยฉันได้ค่ะ นั่นคือหาทางออกค่ะ ปัญหาที่โค้ชเต็มใจเจอก็คืออะไร เลี้ยงไม่ได้ แล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรกับตัวเองเลยค่ะ แต่คิดว่าอุ๊ยลูกนิสัยไม่ดีแล้ว ส่งไปให้ครูดัดสันดานค่ะ ไปโรงเรียนประจำเลยจะได้อยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบจะได้ดีกลับมาค่ะ เนี่ยค่ะ ปัญหาแบบนี้โค้ชเต็มใจก็เคยผ่านมาก่อนค่ะ แต่นะคะ ที่เป็นอย่างนี้ลูกรักเราไหม ไม่รัก แถมยังรู้สึกว่าพ่อแม่เอาไปทิ้งด้วย โอ้โห feedback ตอนนั้นโค้ชเต็มใจรู้สึกเลยว่า ทำไมมันผิดคาดเราตั้งใจเอาไปให้เขาฝึกวินัย ฝึกระเบียบ แล้วเขาจะไม่ต้องเข้าไปวุ่นวายกับเกม ไม่ต้องวุ่นวายกับยาเสพติด โอ้นี่พ่อแม่รักนะ หนูน่าจะดีใจเราคิดแบบนั้นค่ะ จริงๆแล้วปัญหาเหล่านี้ก็น่าจะมีกันในหลายๆบ้านนะคะ และสิ่งที่เราเจอ มันจะหาทางออกได้ยังไงล่ะในเมื่อเราหวังดีแต่ลูกกลับรู้สึก ว่าเราทำร้ายเขาค่ะก็เลยได้มาเรียนรู้กับท่านอาจารย์กบค่ะ ได้มาลงลึกในเรื่องของปัญหาในบ้านมันเกิดจากอะไร โอ้ที่แท้เราได้เห็นเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของเรานี่เป็นต้นเหตุนะคะ เราได้มีปัญหาความสัมพันธ์มาตั้งแต่เด็ก แต่เราไม่ได้รู้ตัวค่ะ สุดท้ายการเรียนรู้กับท่านอาจารย์กบทำให้เราได้ปรับมุมมอง จากเคยคิดแต่มุมของตัวเองไม่เคยสนใจลูกเลยว่าจะคิดแบบไหน กลับกลายมาเป็นเราเข้าใจเขามากขึ้นค่ะ สวมแว่นสองอันเลยค่ะทุกคนตอนนี้สวมแว่นเราเอาลองไปสวมแว่นลูกสิ พอจะเข้าใจและนะคะ สิ่งที่ได้ตามมานะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการที่เราฝึกมอง จากตรงนี้ค่ะ มันจะช่วยทำให้อะไรดีขึ้นมาก แต่ก่อนที่เราจะมองตรงนี้ได้ค่ะ เราต้องเห็นตัวเองได้มาเรียนรู้ในคอร์สของท่านอาจารย์กบ ทำให้เห็นพฤติกรรมนิสัยและสิ่งที่มันฝังลึกในใจเราค่ะ มันเกิดพ่วงมาตั้งแต่ตอนไหนปัญหาของเรามันมีปมค่ะทุกคน และมันมีปมมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แต่เราไม่รู้ตัวเลยส่งปมเนี้ยให้ไปกับลูกค่ะ เราเคยถูกทำอะไรมาบ้าง เราก็ไปทำต่อเคยแม่บ่นใช่ไหม ฉันก็บ่น เคยพ่อตีใช่ไหม ฉันก็ตีลูกค่ะ ปัญหาเหล่านี้ก็เลยมี ทีนี้พอเรามองมุมเขามุมเราเข้าใจเขามากขึ้น ก็เลยเข้าใจกันค่ะ แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์ของเรากับลูกก็ดีขึ้น เพราะเราได้เห็นปมของเราแล้ว แก้ปมของเราแล้ว ช่วยแก้ปมของลูกไปด้วยเลยค่ะ ก็วันนี้ค่ะ ความรักมันจะไม่ทำร้ายกันอีกต่อไป ถ้าเรารู้ว่าปมของเราคืออะไรแล้วแก้ไขปัญหานี้ค่ะ สวัสดีค่ะ